สวัสดีครับ มาพบกับ Mitsubishi Xpander 1.5 GT นะครับ ปี 2019 เกียร์ออโต้ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 498,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะฟรีเงินดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 ครับ 7 ปี รถสวยไม่ได้ป้ายแดงนะครับ ไม่มีชนนะ ประวัติเข้าสวิตศูนย์ตลอดนะฮะ ตัวรถเป็นสีเทา เครื่องยนต์เบนซิน1,500ครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะน็อตไม่มีขยับนะครับ เครื่องเกียร์ปกติ พร้อมใช้งานเลยครับ เช็คศูนย์ทุก ระยะนะครับ ภายในก็สวยๆครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction วิทยุเครื่องเล่นจอ มีกล้องมองถอยหลังนะ แอร์เป็นระบบดิจิตอล ภายในสวยใหม่กริบครับ เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้ เบาะสภาพสวยฮะ ไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ คอนโซลสวยๆเลยครับ ภายในสะอาดสะอ้านเรียบร้อยครับ ท้ายกว้างขวางนะฮะ เบาะพับได้ครับ ขนข้าวขนของสะดวกสบาย สนใจนัดดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันครับ กรุงเทพ